สวัสดีครับ เพื่อนๆใน Facebook นะครับ หรือว่าในกลุ่มใน YouTube นะครับที่ติดตามกันอยู่นะครับ วันนี้นะครับ งานสั่งนะครับเล่มนี้นะครับ เป็นงานสั่งของพี่ ชัยกรนะครับ ช่างเบิร์ดก็มาส่งงานนะครับ งานเสร็จแล้วครับ พร้อมส่งพรุ่งนี้นะครับ นี่ เล่มนี้เป็นมีดเหน็บนะครับมีดเหน็บนะครับ ฝักก็เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ปลอกคอทองเหลืองครับด้ามเขาควายครับฝังหมุดทองแดง1จุดคั่นอะคริลิกสีแดง แล้วก็ปิดท้ายด้วยกับพี้เขาควายเหมือนกันครับ เป็นงานสั่งนะครับ เล่มนี้นะครับ วัสดุก็เหล็กแหนบตีร้อนนะครับ ขัดผิวเงานะครับเล่มนี้นะครับผิวเงากระจกนะครับ โชว์ลายไม้สวยๆเลยครับเล่มนี้ครับ ดูข้างในครับ นี่นะครับ พี่ก็สั่งแกสั่งนานนะครับเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ผมก็ทำตามคิวนะครับเพราะว่าทำคนเดียวนะครับ เล่นกันก็ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เลยครับผิวครับเงากระจกนะครับ สันหลังนะครับ ประมาณ 6-7 มิลนะครับไล่เดียวไปนะครับ ใบก็ยาวประมาณ12 นิ้วนะครับ12 นิ้วนะครับนี่ก็กว้าง2 นิ้วกว่าๆนะครับ ความคมก็ประมาณนี้ครับ ครับความคมนะครับ นะประมาณนี้นะครับความคมนะครับ คมมากเลยครับขนาดโดนนิดๆเสียงๆนะครับกระดาษก็ชื้นนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฟองฟันไหมครับฟันเลยครับ กันมาเลยครับ น้ำหนักดีมากนะครับตรงนี้นะครับ ไม้ก็เป็นไม้นะแข็งนะครับฟันนะครับฟังเสียงนะครับ ผมแข็งมากนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับ สนใจนะครับทักแชทนะครับมาคุยกันได้นะครับ ทักแชทอะไรมาคุยกันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับคมนะครับ กระดาษก็ชื้นฝนก็ตกนะครับที่แพร่นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ คมยังอยู่นะครับนี่
เวลา 18 นาฬิกา
ชอบกดไลค์วิจัยกดแชร์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่เน็บนะครับสเปคแข่งขันสายบ้านๆนะครับ